เทศกาลกินเจปีนี้มี 2 รอบด้วยกัน แต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าการกินเจในรอบแรกรอบ
ค่ะ
2 แตกต่างกันอย่างไร
อืม
แล้วทำไมปีนี้มีความพิเศษอะไรถึงมี
ถึงมี 2 ครั้ง
2 ครั้งนะครับวันนี้เรามีคำตอบติดตามจากรายงานครับ
ค่ะ
เทศกาลกินเจหรือประเพณีถือศีลกินผักในปีนี้มีความพิเศษกว่าทุกปีที่ผ่านมาเนื่องจากจะมีการกินเจ2หนโดยครั้งแรกเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่2ตุลาคมส่วนครั้งที่2เริ่มตั้งแต่วันที่24ตุลาคมไปจนถึงวันที่1พฤศจิกายน อาจารย์วิสิตเตชะเกษมผู้ศึกษาค้นคว้าวัฒนธรรมจีนอธิบายเหตุผลของการกินเจ2หนว่ามีการทดเดือนเพื่อให้เดือนสุริยคติกับจันทรคติถูกต้องตรงกันให้ชาวนาได้ทำนาถูกต้องตามฤดูกาลซึ่งโอกาสจะกินเจ2หนมีอีกหลายครั้งไม่ใช่ต้องรอนานเป็นร้อยปี
โดยปกติแล้วเนี่ยรอบของดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์เนี่ยมันไม่ได้กำหนดว่าจะต้องกี่ร้อยปี แต่ว่ามันเกิดจากการคำนวณของการเดินทางของดวงอาทิตย์ ซึ่งโคจรไปถึงจักรราศีใด และดวงจันทร์จะไปตัดจักรราศีใดนั่นน่ะอันนี้เป็นเรื่องของทางฟิสิกส์ทางวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งไม่มีกำหนดแบบว่าที่จะต้องเป็น182 ปี หรือ 20 ปี 30 ปี แต่ทั้งหมดแล้วมันเป็นค่าที่มันไม่คงที่
อาจารย์วิสิตบอกอีกว่าถึงแม้ในปีนี้จะมีกินเจ2รอบแต่ไม่จำเป็นต้องกินทั้ง2รอบก็ได้
การกินเจเนี่ยเขาถือเฉพาะรอบแรกเท่านั้นเอง ส่วนในรอบที่2เนี่ยบางคนก็อาจจะบอกว่าไหนๆก็ถือมาแล้วก็กินสัก2รอบก็ดี แต่บางคนที่ถือยาวเขาจะกินตลอดเดือนไปเลยจนกระทั่งไปจบรอบที่2เลยก็ได้นะครับ แต่นี่ก็บอกเลยว่าให้ฟันธงนะฮะก็ถ้าฟันธงก็บอกว่าไม่จำเป็นนะครับ ก็อยู่ที่ว่าความสะดวกสบายของเรา
ด้านดร.นายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์อธิบดีกรมอนามัยได้แนะนำการกินเจ2ครั้งให้ได้ประโยชน์ไม่มีโทษต่อร่างกายว่าให้ลดหวานมันเค็มรวมทั้งลดแป้งของทอดของมันหันไปกินข้าวกล้องโปรตีนจากถั่วแทน ส่วนผักที่นำมารับประทานต้องแช่ด้วยน้ำผสมเกลือหรือน้ำผสมน้ำส้มสายชูเพื่อขจัดสารเคมีกำจัดศัตรูพืช
ไงถ้าเรากินอย่างถูกต้องอย่างที่ผมบอกเนี่ยนะ จะไม่ขาดสารอาหารแล้วนอกจากไม่ขาดสารอาหารแล้วยังล้างพิษอีก ใช้โอกาสนี้ล้างพิษทั้งร่างกายจิตใจเลย ร่างกายก็คือ ลดหวานลดมันลดเค็มลดแป้ง ไปกินข้าวกล้องไปกินโปรตีนจากถั่ว ไปกินผักที่ไม่มีสารพิษก็คือแช่ผักล้างผัก แล้วก็ไม่กินของทอดไม่กินของมันนะไม่กินของเค็ม แค่นี้เราก็ได้ร่างกายและล้างพิษร่างกายล้างพิษจิตใจก็คือเรากินลดความอยากก็อย่าไปปรุงแต่งมากนัก อย่าไปปรุงแต่งทั้งเรื่องสีกลิ่นรสนะ อย่าไปปรุงแต่งเรื่องความอยากมากมาย กินให้มันธรรมชาติเข้าโหมดของการฝึกลดกิเลส รับรองได้ว่าถ้ากินสองครั้งก็คือ ได้บุญสองครั้งคือร่างกายแข็งแรงจิตใจก็ผ่องใส
มโนมาตรวงศ์ถ่ายภาพ วรารัตนชัยพัฒน์คุณเจริญ ทีมข่าวสังคมนิวทีวี รายงาน
ก็เป็นร้อยปีนะครับที่จะมีโอกาสดีๆแบบนี้สักครั้งหนึ่งนะฮะก็รอบแรกอย่างที่บอกย้ำอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่
ค่ะ
2 ตุลาคม
อืม
ส่วนครั้งที่2เนี่ยนะครับก็คือตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนแล้วก็แล้วแต่คุณผู้ชมสะดวกแหละจะรอบแรกรอบ
ค่ะ ใช่
2 หรือว่าจะทั้ง2รอบ
หรือว่าจะกินยาวไปทั้งเดือนเลยก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็เรื่องของการเลือกรับประทานอย่างที่คุณหมอได้บอกไว้ว่าก็ควรจะต้องเลือกกันนิดนึงนะคะอย่างเช่นของทอดอาจจะต้องดูว่าเขาทอดยังไงหรือถ้าเป็นไปได้ทำเองก็ได้อย่างเช่นเต้าหู้ทอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราสามารถทอดให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็เปลี่ยนจากน้ำมันที่ทำให้มันตกค้างก็เปลี่ยนเป็นน้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะก็จะช่วยได้อีกอย่างหนึ่ง
อืมครับ อืม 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 ครับ